สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แพลจะมา บอกว่า แพลเรียน โค้ด กับอะไรบ้าง code de la route นะคะ ก็คือกฎจราจรของฝรั่งเศส ก่อนที่เราจะไปเรียนขับรถและสอบขับรถนะคะ ก็คือ อันดับแรกเลย แพลก็คิดว่าแพลจะเรียน แล้วแพลก็ดูดูดูว่าแพลจะซื้อโค้ดที่ไหนดี แล้วทีนี้แพลไปเจอโฆษณาของออนิก้าแพลก็เลยซื้อโค้ดกับออนิก้าในราคา 29 ยูโร 90 ซองติม คือ 2018 อ่ะ เขาจะไม่กำหนด เวลาให้เราแบบเรียนอะไรเท่าไหร่ แต่ตอนนี้แพรไม่รู้ว่าเขากำหนดหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวแพรจะให้ดูหน้าเว็บ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้ นะคะ เว็บของออนิก้านะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็คือซื้อโค้ดจากออนิก้านะคะ หนึ่งก็ซื้อโค้ดจากออนิก้าสองแพรซื้อหนังสือเรียนโค้ดเพิ่มก็คือหนังสือเล่มนี้ค่ะ Le Code de la route Rosso นะคะ ก็จะแบบนี้ให้ดูที แบบนี้ ไม่มีค่าโฆษณาไม่มีค่าพรีเซนเตอร์นะคะ สามแพลโหลดแอปของ Permis École มาลองทำดูฝึกภาษาดูนะคะ เดี๋ยวแพลจะให้ดูว่าหน้าตาเป็นแบบไหนอ้าวแพลโหลดลงโทรศัพท์ลืมโอเคไม่เป็นไร คือในของ Permis École เนี่ย มันจะมี test ก็คือให้เราทดลองทำอ่ะ5ชุด 5 ชุดฟรีนะคะ และถ้าสมมติว่าเราชอบหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวก็ไปซื้อแต่อันนี้มันจะถูกกว่าออนิก้าแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกำหนดหรือเปล่าอันนี้แพรไม่รู้คือมานานละ แล้วก็จะมีอีกก็คือ code de la route สองเขาจะเขียนตามพศอะไร2018 2019 2020 ตอนนี้ก็ 2020 แล้ว อันนั้นอ่ะจะมีฟรีให้เยอะมากหลายชุดมาก แต่ ไม่ตรงค่ะ มันง่ายเกินไป เอาจริงๆ คือมันง่ายเกินไป ส่วนโค้ดPermis École แบบแอปพลิเคชัน Permis École เนี่ย ก็ห้าจะถามว่า ไม่รู้ว่ามันตรงไม่ตรงแต่แค่คิดว่าเอาภาษาดีกว่า ได้คำเพิ่มได้คำเพิ่มนะ เพราะว่าบางคำบางเขาเรียกอะไรบางแอปพลิเคชันหรือบางโรงเรียนหรืออะไรเงี้ยเขาจะใช้คำศัพท์ไม่ค่อยเหมือนกัน แต่มันจะความหมายคล้ายๆกัน โอเคนะคะ แล้วก็ C แพลเรียนแพลเข้าไปใน Google แล้วก็ไปเขียน code de la route gratuit ก็คือโค้ดฟรี แล้วก็ไปลองทำมันจะขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ให้เราไปลองทำดูเขาบางเว็บเขาให้ทำหนึ่งเซต40 ข้ออย่างของโค้ดโคโซ เว็บของโค้ดโคโซเนี่ย พูดถูกไหมโคโซเนี่ยเขาจะมีให้ทำฟรีหนึ่งชุด40 ข้อลองไปทำดู แล้วก็ ถึงไหนละ Google หลังจากนั้นก็ YouTube 5 ก็คือ YouTube ถ้าแพลไม่ผิดนะ ก็คือ YouTube แพลก็ดูจาก YouTube ก็ดูทั้งการอธิบายดู คำอธิบาย แล้วก็มันจะมีแบบเขาจะอ่านแล้วก็ให้เวลาให้เราแล้วก็เตรียมให้เราเตรียมกระดาษกับปากกาให้เราจด แล้วก็รอเฉลยอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยได้ค่ะ สรุปเลยสรุปรอบสุดท้าย คือ 1. แพลซื้อโค้ดกับเว็บออนิก้า 2. แพลซื้อหนังสือ Le Code de la route Rosso นะคะ 3. แพลหาจาก Google ทำฟรีจาก Google 4.
แอปพลิเคชัน ฟรี คือโหลดมาก่อน เขาจะมีฟรีให้ 5 YouTube ค่ะ เยอะมาก YouTube เยอะมาก ทำความเข้าใจ กับมัน แล้ว เราจะทำได้สอบกี่ครั้งช่างมัน แต่ไม่ควรสอบเยอะเหมือนแพลวนะคะ <laughs> ประสบการณ์อย่าไปสอบเยอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราคิดว่าเรามีตังค์จ่ายอะไรเงี้ย ก็เลยแบบไม่ได้คิดทีท่วน ไม่ได้คิดท่วนทีมีแต่จะไปสอบไปสอบไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรเงี้ยไม่เอานะคะ อย่าทำเหมือนแพลวไม่ดีสอบ 9 ครั้ง แต่ก็โอเคภูมิใจก็ผ่านมาได้ ไม่ใช่ แต่ก็ผ่านมาได้ แต่ก็ยังแบบโหตั้ง9ครั้งนะมึง เอานะ ประสบการณ์เนาะ ใครบอกประสบการณ์ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน แต่ประสบการณ์ code de la route ซื้อด้วยเงินนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ